ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้น้องมอนจะมาทำการทดลองเรื่องแรงลอยตัวใช่ไหม
แรงลอยตัว
คราวนี้อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือในนั้นก็คือจะมีตาชั่งสปริง เธอมาดูตาชั่งสปริงกันก่อนเนาะ ตาชั่งสปริงเนี่ยก็คือตาชั่งที่ใช้ชั่งสิ่งของ จะชั่งได้ทั้งมวลแล้วก็นิวตันเนี่ย
นิวตัน
เรามาดูสเกลของตาชั่งสปริง มีสองฝั่งเห็นปะ ฝั่งนิวตัน อ่า เอาดินสอชี้ให้ดูหน่อยสิ นิวตันอยู่ตรงไหนนะ นิวตัน เนี่ยไงนิวตัน อันนี้ก็คือค่าที่ออกมาก็จะเป็นนิวตันเป็นหน่วยของแรง อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นกรัมเห็นป่ะ กรัมเนี่ยก็คือจะได้เป็นมวลว่ากี่กรัม ถูกป่ะ หน่วยของมวลก็เป็นกรัม เป็นกิโลกรัม หน่วยของแรงก็เป็นนิวตัน อ่ะ เดี๋ยวนี้หม่อนจะลองชั่งก้อนหิน อันเนี้ย ว่าถ้าชั่งในอากาศอะก้อนหินจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ เออ เอาหม่อนลองชั่งเลยลูก หยิบตาชั่งสปริงขึ้นมา เอาเชือกที่ผูกกับก้อนหินเกี่ยวลงไปที่ตะขอเลย อ่า แล้วก็หย่อนลงไปด้านล่าง หย่อนลงไปด้านล่าง อ่านค่าตาชั่งสปริงในระดับสายตา อ่านค่า หมอนยืนขึ้น เออ อ่านในระดับสายตาแบบนี้เลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ตรงเป๊ะเลย อันนั้นเท่าไหร่ครับหมอนครับ
ศูนย์จุดหกครับ จุดหกนิวตัน
ศูนย์จุดหก นิวตัน โอเค หลังจากนั้นเราใช้ก้อนหินก้อนเดิม มาหย่อนลงในน้ำ ชั่งในน้ำ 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 แบบนี้ อ่า หมอนอ่านที่ระดับสายตา เหมือนเดิมเลย
ศูนย์จุด
ก้อนหินอย่าให้สัมผัสเห็นไหม เวลาหย่อนก้อนหินลงในน้ำก็คือก้อนหินต้องลอยอยู่ในน้ำ ไม่สัมผัสภาชนะเลย เห็นปะ แจ๋วมากเลย ถูกต้องมากเลยค่ะหมอน
ศูนย์จุดสี่นิวตันครับ
เออ อ่านได้ ศูนย์จุดสี่ นิวตัน เมื่อกี้ชั่งในอากาศอ่านได้ ศูนย์จุดหก แล้วตอนนี้ชั่งในน้ำอ่านได้ ศูนย์จุดสี่
สี่
น้ำหนักเขาหายไปเท่าไหร่ ศูนย์จุดสองนิวตันเออ
ศูนย์จุดสองนิวตัน
เอาออกได้แล้วครับ ศูนย์จุดสอง นิวตันนี่คืออะไรเอ่ย น้ำหนักที่น้ำช่วยพยุงก้อนหินเอาไว้เออ
น้ำหนัก น้ำช่วยพยุงไปครับ
ใช่ไหม ไอ้น้ำหนักของน้ำที่ช่วยที่น้ำช่วยน้ำหนักของก้อนหินที่น้ำช่วยพยุงเอาไว้ ศูนย์จุดสอง นิวตันก็คือ แรงที่น้ำพยุงวัตถุไว้
แรง น้ำพยุง
หรือเรียกว่าแรงลอยตัว
แรงละ ตัว
เออ โอเค ได้แล้วแรงลอยตัว หาง่ายๆ เอาน้ำหนักในอากาศลบด้วยน้ำหนักใน
ใน
น้ำเท่ากับ
น้ำ
ศูนย์จุดสองนิวตัน
สองนิวตัน
โอเค เก่งมากเลยค่ะบอล ยอดเยี่ยมครับ สวัสดีครับ